สุดหล่อของเรานะคะ สวัสดีค่ะ จากรายการ True Moment ค่ะพี่เชิญทางนี้ค่ะ
โมเมนต์ครับไม่รู้เลยรายการใหม่อะครับรายการใหม่
ค่ะ รายการใหม่ปะคะ
ใหม่ปะ
ใหม่ค่ะใหม่ <laughs> โอเคค่ะ ไม่ทราบว่าพี่ต้นได้รับบทอะไรคะ
ได้รับบทเป็นแสนเก้าครับเป็นแบบว่า เป็นชาวเมืองที่อยู่ตะกะนครนะฮะเป็นผู้ที่มีคะแนนประเมินศักยภาพ อันดับสอง ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เก้าอย่างนี้นะฮะเป็นแสนเก้าเป็นทุกคนจะมีจะมีชื่อเป็นตัวเลขหมดที่เมืองตะกะนี้ฮะอืม
แล้วก็เอ่อคิดว่าบทเนี้ยเหมาะกับตัวเองยังไงบ้าง
เหมาะไหมเหรอไม่เหมาะเลยครับเพราะว่าแสนเก้านี่เป็นคนที่ เก็บความรู้สึกเยอะ แต่ปกติต้นคิดอะไรต้นก็จะพูดตรงๆอะไรเงี้ยแสนเก้าจะพูดไม่ได้คือทุกอย่างต้องมาด้วยหลักการและเหตุผลตลอดอะไรเงี้ย
แล้วอึดอัดบ้างไหมคะ
อึดอัดมากครับเครียดมากเล่นบทนี้เครียดมากต้องต้องคนที่ดูจริงๆจะรู้ว่าต้องเครียดมากแล้วว่าแบบว่า บางทีก้าวร้าวกลายเป็นคนก้าวร้าวไปเลยกลับบ้านนี่แบบว่าปาเฟี้ยงข้าวของแตกกระจายไปหมดอะไรเงี้ย
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ขนาดนั้นไม่ไม่ขนาดนั้นล้อเล่นเวอร์ก็แบบว่ามันก็เป็นบทบทหนึ่งที่ทำให้เราแบบว่าเออเปลี่ยนแปลงตัวเองดีพลิกบทบาทดีไม่เคยเล่นแบบนี้มาก่อน
แล้วในเรื่องนี้ได้ร้องเพลงกี่เพลง
ร้องเพลงจริงๆร้องสองเพลงครับเป็นเพลงที่อ่า ไม่ค่อยได้เน้นความเพราะเท่าไหร่เพลงต้นจะเป็นเน้นพวกอารมณ์มากกว่าความดุดันอะไรเงี้ยมากกว่า
คิดว่าตัวเองได้อะไรจาก การเล่นละครเรื่องนี้บ้าง
<laughs> ได้ค่าตัวอันดับหนึ่งนะที่พ่ออีบอกก็ได้ได้ประสบการณ์นะครับได้ได้ได้มาเจอกับนักแสดงเก่งๆพ่ออีทเงี้ยก็พ่ออีก็ช่วยสอนเยอะนะครับเกี่ยวกับการพูดอะไรเงี้ย เกี่ยวกับอารมณ์เกี่ยวกับ dialogue ต่างๆให้เราเข้าใจถึงอารมณ์หนักเบาสั้นยาวอะไรเงี้ยก็สอนเยอะก็ปรับปรับจนผู้กำกับเขาก็ชอบว่าเออเล่นดีขึ้นอะไรเงี้ย
แล้วพี่ต้นเคยมีโอกาสได้เล่นละครเวทีก่อนหน้านี้มาบ้างไหมคะ
ตอนเล่นโจโจ้ซังมาเรื่องเดียวก่อนหน้านี้เป็นแบบเจ้าชายยามาโดรินะครับก็เป็นคนที่แบบมุ่งมั่นในรักอันนั้นแบบแนวเรียบร้อยหน่อยนุ่มนวลหน่อยอันนี้คนละเรื่องเลยครับหน้ามือเป็นหลังมือเลย
พลิกบทบาทนะก็ได้พัฒนาตัวเองขึ้น
บทบาทมากๆ ต้องคอยดูใครที่ดูโจโจ้ซังก็ต้องต้องมาดูว่าบทนี้จะเป็นยังไงนะฮะอ่าติดตามกันดีกว่าครับ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่กับพี่บอยนะคะ
สวัสดีครับ ครับเคลียร์หมดยังจ๊ะ
หมดแล้วค่ะเมื่อกี้มีพี่เขาชวนกินข้าวนิดหน่อยอะค่ะไม่ทราบว่าพี่บอยได้รับบทอะไร
อ๋อ ได้รับบทเป็นพันหนึ่งครับผมเป็นนายทหารนะครับที่เอ่อมีความมีหลักการและมีเหตุผลสูงมากอยู่ในเมืองตากะครับผมอือฮึ
ค่ะแล้วก็บทนี้มี
ใช่แล้ว
เป็นยังไงบ้างคะบทนี้
อะไร ยากมากเป็นบทที่ไกลตัวมากครับเอ่อคือเมืองตากะเนี่ยเป็นเมืองที่ค่อนข้างต้องมีเหตุผลสูงใช่ไหมแล้วก็ไม่ใช้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลแต่ตัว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 ผมเองเนี่ยจะแบบเป็นคนชอบชอบใช้อารมณ์ชอบใช้อารมณ์เป็นส่วนใหญ่อะไรเงี้ยแล้วก็เหตุผลตามมาอะไรอย่างงี้มากกว่าแล้วก็ ปรับตัวยากเหมือนกันนะเป็นนายทหารแล้วก็ ผมว่ามันยากอะครับยากเหมือนกันแต่ตอนนี้ก็โอเคนะดีขึ้นเรื่อยๆครับอืม
ค่ะแล้วก็คิดว่ามัน ขัดกับบุคลิกตัวเอง
แน่นอนแน่นอนที่สุดครับผมเป็นคนไม่ได้แบบ คือนายนายบันหนึ่งต้องแบบทุกอย่างมันต้องแบบดูแบบปึ๊บปั๊บแบบเป๊ะๆเป็นนายทหารนะแต่ผมแบบเป็นคนที่แบบพริ้วนะพริ้ว
อ่า เป๊ะ
พริ้วนิดหน่อย
แล้วอึดอัดอึดอัดไหมคะ
อึดอัดครับแรกๆอึดอัดมากครับอึดอัดมากแล้วก็แต่ตอนนี้พยายามจะแบบปรับความอึดอัดมาคือเรา เราคิดว่าเราแสดงอยู่อะครับมันก็น่าจะไม่อึดอัดแต่ว่าถ้าคิดแล้วแบบเราแบบไม่ใช่สักทีมันก็คงอึดอัด
มีกลับบ้านไปแบบติดบ้างไหมคะอะไร
ติดเดินเฮ้ยเฮ้ยอย่างงี้ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าความความคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าได้ได้ปรับทัศนคติอะไรบ้างไหม
นึกว่าอะไรอะไรควาย ไม่ไม่ไม่ค่อยปรับเท่าไหร่ครับก็ยังเป็นผมอยู่เหมือนเดิมใช้อารมณ์อยู่ในเหตุผลอยู่เหมือนเดิม
ใช้อารมณ์
อารมณ์แรงเลยฮะอารมณ์รุนแรงเลยใช่ครับ
อ่า แล้วก็เอ่อ เรื่องเนี้ยร้องได้ร้องเพลงกี่เพลงคะ
สี่เพลงมีเธอเธอกับฉัน
โอ้ ฟังดูเยอะ
กับคนอื่น
อ่า
อื่นๆอีกมากมายเพลง เธอหมุนรอบฉันฉันหมุนรอบเธอแล้วขออุบไว้เพลงหนึ่งครับยังไม่บอกอืม
อ่าเป็นเพลงพิเศษแต่งใหม่ด้วยป่ะคะเนี่ย
ไม่ใหม่ครับไม่ใหม่เพลงเดิมครับแต่เป็นเพลงแบบโรแมนติกโรแมนติก
อ๋อ แล้วก็อ่ะพูดถึงบทเพลงเฉลียง
ครับเพลงเฉลียงเพลงแบบเป็นเพลงประหลาดนะผมว่าเป็นเพลงประหลาดในวงการเพลงแล้วเป็นเพลงที่แบบ ไม่มีใครเหมือนด้วยเป็นเพลงเปรียบเทียบที่ได้แบบ คิดได้ไงอะไรเงี้ยผมว่าคนแต่งเพลงเก่งอะครับพี่จิกประภาสเก่งมาก เอ่อยิ่งในยุคนั้นนะครับมีเพลงแนวนี้มาเนี่ยผมว่ามันเป็นเป็นอะไรที่แบบแตกต่างกับคนอื่นเขาแล้วก็ ผมว่าเพลงเป็นเพลงที่ปัจจุบันนี้ควรจะนำกลับมาให้เด็กรุ่นใหม่ได้รู้จักกันอีกมากขึ้นเพราะว่าเพราะว่า มันไม่มีอ่ะมันไม่มีเพลงแนวแนวนี้เปรียบเทียบเป็นปรัชญาอะไรเงี้ยครับอืม
ดูล้ำลึกมากแต่เข้าใจได้
ใช่แต่เข้าใจได้ง่ายๆเลยแต่คำพูดมันอาจจะไม่สละสลวยไงแค่นั้นเองครับแนวแนวหน่อย
แนวค่ะแล้วมารอฟังรอชมละครแนวแนวกันนะคะ
ครับผมต้องไปดูนะครับ The Legend of เร่ขายฝันเฉลียง The Musical ครับ
เย่
มีเงินมากเงินน้อยไม่เห็นเป็นไร เราคัดเตรียมให้จัดไว้ของดีเลย
เพียงแค่อยากเอาฝันไป
อยากเอาฝัน
ไปไปทำให้สวยเลย ฝันไม่จบอย่าเฉยมาเอาไปใหม่
เป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้างเห็นแล้วอยากเล่นมา
รู้สึก อยากเล่นมากอะเจ๊แบบ
ค่ะเห็นแล้วมันมันคันไม้คันมืออยากเล่นมากแล้วก็
มันแบบ คันตัวเลย
เพราะว่าแบบว่าอย่างบางยิ่งบางเพลงที่เราร้องได้เนาะของเฉลียงอย่างวีคสุดท้ายเราไปแอบซุ่มซ้อมมา
วีสุดท้ายเราสามเพลงใช่ไหม
ใช่ก็มีพอเพลงไหนเราร้องได้เราก็จะอยู่ในใจเลยแบบว่าร้องตามอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
เพราะมากอะ
จริงๆก็อยากแนะนำว่าถ้าจะมาดูละครเรื่องนี้อยากให้ลองแบบได้รำลึกแบบได้หาได้หาฟังก่อนเพราะว่าถ้าสมมุติเราเราได้ฟังเราได้พอทราบเนื้อเพลงแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราเข้าใจเรื่องได้มากขึ้นนะคะแล้วก็
ใช่ แล้วก็ดูก็จะสนุกสนานมากขึ้นด้วยค่ะอรรถรสเต็มที่
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังไงก็อย่า อย่าลืมติดตามนะคะกับ
ใช่
ละครเวทีเรื่อง
เรื่อง
The Legend of เร่ขายฝันเฉลียง The Musical ค่ะ
The Legend of เร่ขายฝันเฉลียง The Musical ค่ะ
วันที่สองถึงสิบแปดตุลาคมนี้ค่ะ
ที่
ที่โรงละคร M Theater เจอกันแน่นอนค่ะ
คอนเทอร์
ต้นสวยๆนั้น